ครับ สวัสดีครับสำหรับ Pycharm วันนี้นะครับ ก็จะมา แนะนำวิธีการคำนวณต่อจากเมื่อคราวที่แล้วเลยนะครับ เราก็จะ คำนวณต่อกันมาเลยนะครับ ก็จะเป็นการคำนวณ บวกลบคูณหารนะครับ บวกลบคูณหารนะครับ อ่ะเราก็มาทำกันเลยนะครับ ผมก็จะเริ่มจากตัวนี้นะครับ ตัวนี้เราสามารถจะดับเบิลคลิกได้นะถ้าเราขี้เกียจพิมพ์นะครับมันก็จะขึ้นเหมือนกัน นี่ก็จะคูณแบบ ดับเบิลคลิกจะได้ สมมติว่าประมาณนี้นะครับ0%กับบวกลบวงเล็บเนี่ยเราก็สามารถใช้สูตรนี้ไปได้เลยนะครับ ก็ลองมา run ดูนะครับ อันนี้ก็คือผลลัพธ์ที่ได้นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ครับ คราวนี้ต่อไปนะครับต่อไป เราจะมาใช้ ตัว อีกสูตรหนึ่งนะครับเขาเรียกเป็น result นะครับเราก็จะมาทดลองใช้ตัวนี้กันนะครับ ก็ให้เราคุณนะครับ ตัวนี้เราใช้ตัวนี้ครับก็ ตัวนี้อย่าลืมนะครับก็คือ result ตัวนี้ 17 นะครับ เดี๋ยวเรามาดูผลลัพธ์ตัวนี้นะครับตัวนี้นะครับ รันไป เท่ากับ 14 นะครับ ก็คือ ในส่วนของ ตัวนี้นะครับ20บวก8 28 นะครับ อันนี้คือมันหารเอาตัวนี้บรรทัดเนี้ยมาหารด้วย2นะครับ เพราะฉะนั้น result ตัวเนี้ยตัวที่ 17 เนี่ยก็จะได้ 14 นะครับ ก็จะเป็นการคำนวณแบบอย่างนี้นะครับ ในการใช้ Pycharm นะครับ ครับวันนี้ผมก็แนะนำไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ